สำหรับวัย 50 ขึ้นไปนะคะ อย่างพิมพ์นะคะ พิมพ์อายุ 54 แล้วนะคะ ก็ยังดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็นวดหน้าอยู่เป็นประจำนะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมานำเคล็ดลับดีๆในการนวดหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ Pim Story นะคะ มาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้พิมพ์จะนำเคล็ดลับของการนวดหน้าเพื่อชะลอวัยให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ค่ะ การนวดโครุกินะคะ ก็คือเป็นการกระชับกล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ แล้วก็เป็นการสลายไขมันบนชั้นกล้ามเนื้อให้หายไปนะคะ ก็จะทำให้หน้าดูเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ดูกระชับไวมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้านวดเป็นประจำนะคะ ก็จะเห็นผลเลยนะคะ แล้วก็ เปรียบเทียบรูปหน้าตัวเองได้เลยนะคะ ก่อนการนวดนะคะ ก็ ล้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ นำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มานวดนะคะ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ หรือถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้ครีม นวดหน้าแบบอื่นก็ได้นะคะท่าแรกนะคะ ก็ใช้กำปั้นนะคะ ยกมือขึ้นอย่างนี้นะคะ หันกำปั้นเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็วางข้อศอกวางไว้บนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้กำปั้นนะคะ กดไปที่ร่องแก้มนะคะ ประมาณ 5 วินาทีนะคะ กดสบายๆนะคะ ไม่ต้องหนักมากนะคะ แล้วก็คลายนะคะ ทำท่านี้นะคะ ประมาณ 5 ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้กำปั้นเหมือนกันนะคะ ใช้ น้ำหนักไปที่นิ้วมืออันนี้นะคะ กดเข้าไปที่หน้าผากนะคะ เงยหน้าขึ้นนะคะ แล้วก็รูดลงมาที่ ขมับนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาที่ติ่งหูนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาที่คอนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาที่ไหปลาร้านะคะ ทำ5ครั้งเหมือนกันนะคะ ไล่น้ำหนักมาที่ไรผมนะคะ ที่ขมับ ติ่งหู คอ แล้วก็ไหปลาร้านะคะ ทำ5ครั้งเหมือนกันนะคะ ใช้น้ำหนักสบายๆนะคะ ท่าต่อไปนะคะก็ประสานมือไว้อย่างนี้นะคะใช้นิ้วโป้งประสานกันอย่างนี้นะคะสองนิ้วโป้งนะคะแล้วก็ลงน้ำหนักไปที่นิ้วโป้งแล้วก็สันนิ้วโป้งนะคะ กดลงไปที่ใต้ตานะคะ แถวร่องจมูกอันนี้นะคะแล้วก็ไล่ลงไปที่ขมับนะคะ ไล่ลงมาที่ติ่งหูนะคะ คอ แล้วก็มาที่ไหปลาร้าเหมือนเดิมนะคะ ทำ5ครั้งเหมือนกันนะคะ ใช้น้ำหนักพอดีนะคะ แล้วก็กลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็ใช้กำปั้นเหมือนเดิมนะคะใช้น้ำหนักไปที่นิ้วนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ กดลงไปนะคะที่หน้าผากนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ไรผมนะคะ แล้วก็ขยับ ไปทีละหน่อยนึงนะคะ จนครบ หน้าผากนะคะ กดตัวนี้นะคะไปที่หน้าผากนะคะแล้วก็กดขึ้นไปที่ไรผมนะคะ แล้วก็ขยับลงมานะคะไล่ไปทีละจุดนะคะ กดขึ้นไปที่ไรผมนะคะ ตัวนี้เป็นทำให้หน้าผากเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ท่าต่อไปนะคะ เป็นการนวดตานะคะ 5 ครั้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ใช้สันอันนี้นะคะ ท่าต่อไปนะคะ ก็ใช้ สันนิ้วนะคะ อันนี้นะคะ 2 นิ้วนะคะ นวดกระชับขึ้นไปนะคะ สลับข้างนะคะ ต่อไปนะคะก็หลังจากที่เรานวดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มรู้สึกตึงใบหน้านะคะ ทีนี้เราก็จะมาผ่อนคลายใบหน้านะคะ ก็คือใช้นิ้วมือทั้งหมดเลยนะคะ กดลงไปที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ลูบลงมาที่ขมับนะคะ ลูบลงมาที่ติ่งหูนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาที่ จุดไหปลาร้านะคะ ทำ5 ครั้งเหมือนกันนะคะ ขมับ ติ่งหู ไหปลาร้านะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ